แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร พระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทย อ่างฤาไนป่าสมบูรณ์ จังหวัดฉะเชิงเทราได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาองค์กรชุมชนอำเภอคุณธรรม ภายใต้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2559 ถึง 2564 โดยนำพลังบวร ได้แก่บ้านวัดโรงเรียนมาเป็นพลังขับเคลื่อน โดยกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งเครือข่ายภาครัฐ ภาคธุรกิจ ภาคเอกชน สถาบันทางศาสนา สมาคม มูลนิธิ และภาคประชาชน ที่ได้แสดงเจตนารมณ์ร่วมกันสร้างสังคมคุณธรรมให้เกิดขึ้น โดยยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม เทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ทำให้เมืองแปดริ้วเป็นเมืองแห่งความสุข ด้วยวิถีธรรม วิถีถิ่น และวิถีพอเพียง ปัจจุบันคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมระดับจังหวัด ได้ขับเคลื่อนการส่งเสริมและพัฒนาองค์กรชุมชน และอำเภอคุณธรรม ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง 11 อำเภอ รวมจำนวน 328 แห่ง โดยเป็นองค์กรคุณธรรมจำนวน 73 องค์กร ชุมชนคุณธรรมจำนวน 244 ชุมชน และอำเภอคุณธรรมจำนวน 11 อำเภอ และจากการติดตามประเมินผลการดำเนินงานส่งเสริมคุณธรรม ตามตัวชี้วัดและเกณฑ์ประเมิน 9 ขั้นตอน พบว่ามีองค์กรชุมชนอำเภอคุณธรรมต้นแบบที่มีผลสำเร็จเป็นรูปธรรมโดดเด่น โดยอำเภอแปลงยาวเป็นอำเภอคุณธรรมต้นแบบของจังหวัด มีองค์กรคุณธรรมต้นแบบรวม 12 องค์กร และมีชุมชนคุณธรรมต้นแบบ 11 ชุมชน ได้แก่ชุมชนคุณธรรมบ้านบางปรงอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเป็นชุมชนเข้มแข็ง ประชาชนอยู่ดีมีสุข มีความสามัคคี ปรองดองสมานฉันท์ ชุมชนบ้านหลังเขาดินอำเภอบางปะกง เป็นชุมชนวิถีธรรม มีพระมหาธาตุเจดีย์บนยอดเขาดิน เป็นศูนย์รวมจิตใจผู้คน ชุมชนคุณธรรมปากน้ำอำเภอบางคล้า เป็นชุมชนอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ วิถีเกษตร และภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิม ชุมชนบ้านบางพุทราอำเภอราชสาร เป็นชุมชนวิถีเกษตร มีการรวมกลุ่มจัดตั้งตลาดนัดชุมชน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเส้นทางธรรมชาติของนักปั่นจักรยาน ชุมชนคุณธรรมบ้านวังเย็นอำเภอแปลงยาว เป็นชุมชนร่มเย็นเป็นสุขด้วยวิถีพอเพียง มีแหล่งท่องเที่ยวด้านดาราศาสตร์ ชุมชนบ้านดอนศรีนนท์อำเภอบ้านโพ มีอัตลักษณ์โดดเด่นเรื่องจักสานอีจู้ ชาวบ้านรวมกลุ่มอาชีพสร้างรายได้พึ่งพาตนเอง ชุมชนบ้านบางขนากหลักร้อยพัฒนาอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เป็นชุมชนวิถีพอเพียง พออยู่พอกิน มีผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาที่สร้างรายได้แก่คนในชุมชน ชุมชนบ้านหนองปรืออำเภอพนมสารคาม เป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ พึ่งพาตนเอง สร้างรายได้ด้วยอัตลักษณ์วิถีไทยพวน ชุมชนบ้านหัวลำพูอำเภอคลองเขื่อน ชาวบ้านรวมกลุ่มกันพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยววิถีเกษตร และสวนเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนบ้านอ่างเตยอำเภอท่าตะเกียบ เป็นชุมชนวิถีภูมิปัญญา มีการรวมกลุ่มอาชีพอย่างเข้มแข็ง เน้นการพึ่งพาตนเอง พึ่งพากันเอง ได้แก่กลุ่มทอผ้า กลุ่มไผ่ตรง ชุมชนบ้านห้วยน้ำซับอำเภอสนามชัยเขต เป็นชุมชนอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมกลุ่มจัดตั้งตลาดนัดวิถีชุมชน เป็นแหล่งท่องเที่ยวในมิติศาสนา จังหวัดฉะเชิงเทรามุ่งมั่นที่จะส่งเสริมพัฒนา และขยายผลการดำเนินงานส่งเสริมคุณธรรมไปยังทุกภาคส่วน โดยมุ่งเน้นให้คุณธรรมนำการพัฒนา เพื่อสร้างสังคมที่มีคุณภาพและคุณธรรม สังคมอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน ตามความมุ่งหวังของแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติต่อไป